ปึ๊บ นี่ครับ สามารถบังคับได้เลยนะครับไอที่เห็นข้างล่างนะครับก็คือเวลาที่เราจะไปนะครับ เราจะไปตอนหยุดแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับกดตัว Z ครับ หยุดแค่นี้นะครับ ก็ปึ๊บ จะวาร์ปมาให้เลยนะครับ นี่ผมก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว โอเคนะครับ สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ BZK Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ mod นะครับ mod ชื่อว่า Doctor Who นะครับ ซึ่ง ใครที่ยังไม่เคยดูหนังเรื่องนี้หรืออะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ให้ไปดูก่อนนะครับไม่งั้นจะงงกันได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ มาเข้า สู่ประเด็นกันเลยแล้วกันนะครับ mod Doctor Who นะครับ เป็น mod เกี่ยวกับการข้ามเวลานะครับ โอเคนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ให้เวลาเราเรียก Time Machine นะครับให้เรากดที่ขวาค้างนะครับ แล้วกดตัว T ครับ นี่ครับ แล้วเราก็รอครับ มาแล้วครับ Time Machine ของเราคือตู้โทรศัพท์นะครับ ไปข้างในเนี่ยไม่เล็กแน่นอนนะครับ เราสามารถเข้าไปเลยก็ได้นะ แต่ผมจะรอนะครับ ก็พอเสร็จแล้วมันจะเป็น ตู้อย่างนี้นะครับ เรากดคลิกขวานะครับ ค้างกับ G นะครับ จะเป็นการทำอย่างนี้ครับ ว้าเป็นไง คลิกขวาค้างกับ G ใหม่นะครับ จะเป็นการอย่างนี้ครับ กดตัว F นะครับ เพื่อเข้าสู่ตู้นะครับ โอเคเราเข้ามากันแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะอธิบายกันเป็น นิดหน่อยละกันนะครับ เอาก็เถอะโอเค สำหรับใครที่ไม่มีอาวุธนะครับไอ้นี่ครับเดินลงมาก็ได้นะครับ แล้วก็หยิบตรงนี้เอาเลยนะครับเนี่ยครับ แล้วก็ฝั่งอาวุธนะครับ ส่วนอาวุธเนี่ยเดี๋ยวผมจะ อธิบายอีกทีนะครับ เพราะว่าอาวุธมันก็ใช้ได้เยอะเหมือนกันนะ โอเค แล้วก็ข้างล่างนั้นมีที่เซฟเกมนะครับประตูนั่นนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ มาถึงนะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ กด F12 ดูนะครับ F12 ค้างนะครับ จะเป็นการอธิบายนะครับว่ามันมีอะไรมั่งนะครับ กด QE นะครับ เพื่อเป็นการดึงขึ้นดึงลงนะครับ กด F นะครับ เพื่อเป็นการดึงลงทั้งสองอย่างเลย แต่ในที่นี้เราต้องเปิดทั้งสองอย่างนะครับ เรากด F นะครับ เสร็จแล้วมาตรงนี้นะครับ ทำการกดตัว R นะครับ แล้วก็ตัว E นะครับ ทำการกดเลข1บนตัว Q นะครับ เพื่อเลือกแผนที่นะครับที่เราจะไปนะครับ สมมติผมจะไปสนามบินนะครับ ก็ติ๊กไปเลยนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วกด enter นะครับ เสร็จแล้วกดตัว E ครับ แล้วเราก็มาตรงนี้นะครับ ข้างนี้นะครับ ให้ทำการกดตัว R ก่อนนะครับปึ๊บ พอเสร็จแล้วนะครับให้ทำการกดตัว Z นะครับ ก็ดึงเบรกมือออกนะครับ แล้วกดตัว F นะครับ เพื่อเป็นการไปกันเลยนะครับ มันก็เริ่มไปกันแล้วนะครับ ให้เรายืนรอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสังเกตที่หน้าจอดีๆนะครับ ว่ามันจะมีตัวเลขขึ้นมานะครับ ปึ๊บ นี่ครับ อันนี้คือเวลาที่เราจะไปนะครับ สมมติผมจะไปประมาณ ดึกๆหน่อยนะครับ ถ้าสมมติเราเลือกได้แล้วนะครับ ว่าเราจะไปตอนไหนให้ทำการกดตัว Z นะครับ สมมติผมจะไปสัก 5 โมง 3 โมงนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยเลยนะครับ มันจะดึงขึ้นมันเอง ตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่ที่ ตรงนี้แล้ว เวลาออกให้เดินไปชนประตูเลยนะครับ นี่ครับ เรามาอยู่สนามบินแล้วนะครับ หมดที่สุดยอดเลยใช่ไหมล่ะครับ ยกนี้อีกนะครับ เราไปดูกันต่อนะครับ นอกจากจะวับแบบเมื่อกี้ได้แล้วนะครับ เรากดตัว R ใหม่นะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วให้เรามากดตัว ER พร้อมกันนะครับ ปึ๊บ เรายังสามารถควบคุมได้นะครับ ตัว Z เมื่อกี้นะครับ ที่เราล็อกไว้นะครับ เรากดครับ พอกดเสร็จเราสามารถบินได้นะครับ กดตัว WASD นะครับ แล้วก็ลูกศรครับ จะเป็นการบินอย่างนี้นะครับ แบบนี้ครับ พอเราจะหยุดบินนะไปกดตัว Z เหมือนเดิมครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วกดตัว F นะครับ เพื่อจะปล่อยนะครับ แล้วเราลองออกไปดูนะครับ ที่เราบินอยู่เมื่อกี้เป็นไงบ้าง นี่นะครับ มันจะมาอยู่บนนี้นะครับ ใครตกลงไปก็บินขึ้นมาเอาเองนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราจะไป กันต่อเลยแล้วกันนะครับ กดตัว R ใหม่ ตัว E ครับ เลขหนึ่งเหมือนเดิม ผมอยากไป สนามบินแล้วกันนะครับ ตรงนี้ครับ กด Enter เลย กดตัว E ทำการ กดตัวนี่นะครับ กดตัว Z นะครับ แล้วกด F นะครับ เสร็จแล้วกด ER นะครับ ER จาก ER ปึ๊บนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ สามารถบังคับได้เลยนะครับไอที่เห็นข้างล่างนะครับก็คือเวลาที่เราจะไปนะครับ เราจะไปตอนหยุดแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับกดตัว Z ครับ หยุดแค่นี้นะครับ ก็ปึ๊บ จะวาร์ปมาให้เลยนะครับ นี่ผมก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว นะครับใครอยากบินก็กดตัว Z นะครับ บินได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวๆไม่ถึงพื้น โอเค นะครับสุดยอดเลยใช่ไหมล่ะ ดันอันนี้ขึ้นก่อน เดี๋ยวเราลองกดเอาลงตัวหนึ่งดูครับว่าถ้าเอาลงตัวหนึ่งจะเป็นยังไงหรือเปล่า ไปลองกันครับ แผนที่นี่เอาตรงไหนดี เป็น เอาเป็น ตรงนี้แล้วกันนะครับ เตอร์เลย ตัว E ด้วยโอเค นะครับไปลองดูครับ 8 F แล้วก็ ER R จาก ER ดูสิเป็นยังไง ถ้าเราลงอันหนึ่งนะครับมันจะวาร์ปมาอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ไปพวกมิติอะไรนะครับ นี่ครับถึงแล้ว นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอขึ้นไปก่อนปึ๊บ ไม่ได้จะเปิดอย่างนี้จ้ะ โอเค มาเราบินกันเลย โอเคเห็นสังเกตไหมครับมีคำว่า เชดหรือเปล่าผมไม่รู้นะที่แปลว่าเกาะหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แล้วก็ energy นะครับถ้า energy หมดเราก็ ต้องหยุดพักนะครับ บินไปไหนก็ได้นะครับ โอเคผมจะหยุดแค่นี้แล้วกันนะครับเราบินไกลแล้ว energy หมด พักแป๊บเดียวแหละครับ energy นะครับ ไม่นานครับ โอเคแค่นี้ละจ้ะ โอเค งั้นเราไปดูวิธีการใช้อุปกรณ์ หมายถึงเครื่องมือนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็คืออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะกดตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ โอเคครับนอกจากมันจะมีย้อนเวลาด้วยนะครับ มันยังมี ไปในอนาคตด้วยนะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ ให้เราทำการนะครับบินขึ้นนะครับ แล้วกดตัว T นะครับ ปึ๊บ แค่นี้นะครับแล้วก็บินไปไหนก็ได้นะครับ บินไปไหนก็ได้นะครับ หรือจะอยู่นิ่งก็แล้วแต่นะครับ ปึ๊บมันก็จะย้ายเวลามา นี่ครับเราจะไปข้างหน้าแล้วนะครับ โอ้ย เดี๋ยวเราจะไปหยุดที่ประมาณ8 โมงเช้านะครับ โอเคกดตัว Z เหมือนเดิมนะครับหยุด ปึ๊บนี่ครับ ก็มาโผล่ที่เดิมครับผมไม่ได้ตั้งค่ามันไปที่ไหน นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับ ไม่รู้ว่ามีตัว R ด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองดูนะครับปึ๊บ โอเครู้สึกว่าตัว R จะไม่มีครับ โอเคเดี๋ยวเราไปใน สัก2 ชั่วโมงข้างหน้า ไป เลย2 ชั่วโมงข้างหน้าก็ เอาสัก10 ชั่วโมงข้างหน้า 10 ชั่วโมงข้างหน้าแล้วกัน โอ้โห มีอะไรวิ่ง โอ้โหเกือบ59พอดีเลย โอเคนะครับก็ มีแค่นี้แหละนะครับ หมดหรือยังไม่รู้นะ ไปดูต่อแล้วกันนะครับ โอเค ค่อยๆออกมาลง อุปกรณ์มี2อย่างนะครับใช้กับรถนะครับ แต่ผมทำให้เมืองนี้กลายเป็นโกสต์ทาวน์ไปซะแล้วนะครับ ก็ ต้องพยายามหากันหน่อยแล้วกัน โอเคเดี๋ยวถ้าเราเจอรถแล้วเราจะทดสอบนะครับโอเคตอนนี้ตัดนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราเจอรถแล้วนะครับเราจะมาทดสอบกันเลยนะครับ ทำการกดคลิกขวาค้างนะครับเพื่อเล็งนะครับเดี๋ยว ทำไมเป็นนี้โอเคมันเป็นขาวๆผมก็ไม่รู้นะ แล้วก็กดคลิกขวาค้างนะครับกด มีทั้งหมดนะครับก็จะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับมีตัว H นะครับนี่ครับกดไป ปึ๊บ ตัว H จะเป็นการพังยางนะครับ ต่อไปนะครับตัว K นะครับ ตัว K จะเป็นการทำให้รถมีควันนะครับ ต่อไปนะครับตัว L เอา L ไม่มีเหรอ โอเค L ไม่มีตัว J นะครับ ปึ๊บมันจะทำการทำให้รถไปเป็นอย่างเงี้ยครับ นะครับ สำหรับไอ้เจ้าตัวนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาคนเพื่อใช้ไอ้เจ้าตัวนี้กันนะครับ โอเคตัดครับ โอเคครับ ผมเพิ่งรู้ว่าตัวนี้มันใช้ทำอะไรกับคนไม่ได้นะครับ แล้วก็ทำอะไรกับพาหนะน่าจะไม่ได้นะครับเนี่ยครับ ทำได้แค่ อะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ย เดี๋ยวก่อน โอเคนะครับก็ น่าจะจบเพียงเท่านี้แล้วนะครับคลิปนี้นะครับ ก็ขออภัยด้วยครับที่ ไม่รู้จริงๆนะครับ เดี๋ยวดิเอ้ย โอเคมาเดี๋ยวจัดการก่อน รู้สึกกวน นะครับก็ น่าจะหมดเพียงเท่านี้แล้วนะครับ นะ ก็โอเคครับสำหรับใครที่ชอบนะครับช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันก็ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปแล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับโอเคเราคงขอเรียกยาน โอเค นะครับ ก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายไปแค่นี้แล้วกันนะครับ จบ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> โอเค ตัดครับ